บรรเทาอาการระคายคอและช่วยให้ชุ่มคอ เกรดรู้ว่ากิจวัตรของคุณแตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่ให้ความรู้สึกดีๆเกรดค่ะน้ำหอมที่ออกแบบพิเศษเพื่อรักของคุณ ความหอมอย่างสัมผัสใดในโลกคือแรงบันดาลใจของเรา ใหม่ขอแนะนำลาเวนเดอร์ครีมพิเศษหอมยาวนาน
มาฮะเอามาให้พ่อสิ ไปไหนมานี่มานี่มา มานี่ครับ เดินไปทั่วเลยนะครับมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมา มาให้พ่อมา ให้พ่อมา ตึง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 ว้า เอามาให้พ่อนะ เร็วๆ ให้พ่อนะจะไม่ให้ลูกดิ๊กเหรอมาให้พ่อก่อน เฮ้ย ไปดูอะไร ลูกดิ๊กเหรอ เฮ้ย เฮ้ย จ้า อะไรครับ ลูกดิ๊กเหรอ นกแก้ว เจออะไรครับ เจออะไรอ่ะ เจอ เอาโทรศัพท์ให้พ่อก่อน โทรศัพท์ให้พ่อก่อน โทรศัพท์มานี่ ครับ ว้าย ว้าย ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุก stand up stand up stand up เจออะไรลูก ลุกขึ้นไปดูลุกขึ้นไปดูลุกขึ้นไปดูป่ะ ลุกขึ้นไปดูป่ะ ลุกขึ้นไปดู เอาเดินมาหาพ่อเดินมาหาพ่อ เดินเดินไม่ใช่คลานเดิน ครับ <laughs> ตั้งหลักดีๆก่อน เดินมาว้ายล้ม เอาใหม่เอาใหม่ เก่ง <laughs> เก่งครับไป เก่งครับ เก่งไหม เก่งอย่าไปกัดงั้นดิแอะแอะแอะนะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยเดินได้ละเดินเก่งละ ปรบมือครับ ว้า
เป็นราชนิกูลหญิงในวังเทวสถิตเหรอคะ ฉันไม่ยอมให้คุณมั่นกับใครเด็ดขาด ส่วนคุณวิศรุตมาเนี่ยพลับพลึงก็ต้องเห็นสิ พลับพลึงสีชมพู เริ่ม 29 พฤศจิกายนนี้
ว้ายโทรศัพท์พ่อพังแน่ๆ
เรื่องของกีฬาคุณเอกราชมีอะไรบ้างเมื่อคืนนี้
ผมก็ต้องไปเริ่มจากเรื่องของ BEC เทโรศาสนะเนี่ยนะครับ
ความน่าจะตกชั้น
เมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่ก็คือไทยพรีเมียร์ลีกกลับคำตัดสินคดีแบงคอกยูไนเต็ดใช้โควต้านักเตะต่างชาติเกินนะครับท่าเรือที่ถูกปรับให้แพ้ BEC เทโรศาสนะ 3-0
<laughs> เก่งเก่งลูก
ว่าจะลงมาอยู่ในสภาพนี้
ก็แล้วไปต่อไปมันก็ต้องมองไปข้างหน้าผมว่านะสี่นัดสุดท้ายสำคัญที่สุดครับตัวชมที่ผ่านมาช่างมันเถอะนะครับ เมื่อคืนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีหนึ่งคู่นะครับคริสตัลพาเลซเจอกับซันเดอร์แลนด์ครับปรากฏว่าซันเดอร์แลนด์ทีมเยือนตั้งรับเหนียวแน่นนะครับใช้เซนเตอร์3ตัวพาเลซเจาะไม่เข้าครับซันเดอร์แลนด์บุกมาชนะ 1-0 ครับได้ประตูชัยจากเจอร์เมนเดโฟนะครับนาทีที่ 80 ซันเดอร์แลนด์ชนะนอกบ้านนัดแรกในฤดูกาลนี้เลื่อนจากรองบ๊วยขึ้นมาอยู่ที่3จากท้ายตารางนะครับส่วนพาเลซยังอยู่ที่ 10ไม่ได้ทีมเล่นแย่แพ้ยับเยินเปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดออกมายืนยันว่ายังสนับสนุนให้ราฟาคุมทีมต่อไปเปเรสบอกว่าเขาพูดแค่สถานการณ์ตอนนี้ไม่ตอบเรื่องอนาคต
เอากลับมากลับมานี่กลับมานี่ลูกมา
ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใน 6 เดือนข้างหน้าแต่ตอนนี้ที่แน่ๆก็คือราฟาเบนิเตสเพิ่งจะเริ่มทำงานปล่อยเขาทำงานต่อไป
วินเนอร์ครับไหวครับ ไหว ไหวมานี่ลูก เฮ้ย มาหาพ่อเดินมาหาพ่อเดินมาหาพ่อมา
เป็นเขาจะเห็นผลงานเองนะครับ
เดินมาหาพ่อมา
ส่วนที่มีข่าวว่าคริสความสุขในการร่วมงานกับราฟาเปเรสบอกว่าโรนัลโดเป็นคนพูดครับ
เดินมาเดินมา เดินมาหาพ่อมา ติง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 เก่งเก่งเก่งเก
คืนนี้มียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งก่ลุ่มหลายคู่นะครับในกลุ่ม F อาร์เซนอลเล่นในบ้านครับจะเจอกับดินาโมซาเกร็บนะครับ
ง มาถือมาให้พ่อถือมาถือมา ถือมาเลยครับ ว่ ถือมาลูกครับ
อาร์เซนอล 4นัดมีแค่3แต้มมี3แต้มเท่ากันทั้ง2ทีมนะครับอาร์เซนอลสภาพร่อแร่นะครับต้องชนะรวดใน2 นัดสุดท้าย
มาหาพ่อเอาเดินได้เดินได้คันทำไมล่ะ
อาร์แลนด์ ที่กลับมาทันนะ
รับเชิญเป็นใครแล้วรับบัตรที่ว่านี้ไปดูขยุยอน
Meeting เลย
เดินมาหาพ่อมา
5 ท่านท่านละ 2ใบ
เดินหาพ่อแล้ว
ขอบคุณทางบาชิตาด้วยนะครับความสะดวกตามมา
Come on come here please come on
มาถึงวันนี้ที่ช่อง 3จะคึกคักเป็นอย่างมากเลย
เอานมมาให้พ่อเหรอ
โอ้โห
เอานมมาให้พ่อมา
วันนี้แน่นอนนะคะ ที่ตึกมาลีนนท์ค่ะ เรามีพระเอกนางเอกของช่องมาแจกลายเซ็นนะคะ
เอานมให้พ่อ
ลงบนปฏิทินดาราประจำปี 2559 ปี่นี้มาแจกลายเซ็นกันทั้งหมด
เก ง
3 วัน วันนี้เป็นวันแรก
เก่งมากเลย
ซึ่งนักแสดงที่จะมาวันนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีณเดชน์ ยาย่า มากปริน คิมเบอร์รี่ มาริโอ แต้วณฐพร เคนภูภูมิ
โอ้
มากกี้ อเล็ก
good boy good job
อาร์ตพิสุทธิ์และอีก หลายๆคน แฟนๆนำปฏิทินทั้งแบบแขวนแล้วก็แบบตั้งโต๊ะมาให้เซ็นกันได้นะคะ
good job
แต่แนะนำ ดาราประจำปี
Come on
2559 ก็ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
จ้า
ทั่วประเทศนะคะ ทุกสาขาเลย มีแบบแขวนราคา 65 บาท แล้วก็แบบตั้งโต๊ะราคา 30 บาท ทั้ง 2 แบบไม่เหมือนกันนะคะ
ทั้งหมดนี้ไม่ได้
จับจองกันได้
จ้ะ
มีกำไรแต่ประการใดแต่ต้องการที่จะให้ทั่วถึงท่านผู้ชม
ค่ะ
วันนี้ตกลง confirm ว่ามีณเดชน์ยายรอบน็อกเอาท์ต่อไปรอบการชนะสดแล้วจะไปถึงรอบชิงถูกไหม
แอะแอะ
เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเด่นไม่เด่นในบางรอบแต่มาเด่นในบางรอบสลับกันไป แต่รอบน็อกเอาท์ที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้
Come on เอามาให้พ่อเลย ทำไมอ่ะ
แล้วต่อยยังอยู่ใช่ไหมจะจบแล้วมั้งจบแล้วมั้ง
แต่เจ็บนะ
Pilot, pilot, pilot. Pilot. No.
อย่าไปดึงนะลูก ไปทางโน้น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  ไปทางนี้เลยลูกวีนน่ะน้องล้มแล้วน่ะ อย่ายุ่งนะให้น้องเดินนะให้น้องเดินนะ เขาดูเขาดูเขาดูห่างๆ